น้ำท่วมกำลังคุกคามพื้นที่สำคัญในกรุงเทพและปริมณฑล แต่เรื่องราวที่น่ากังวลยังมีอีกมาก คุณรู้หรือไม่ว่าการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้หลายพื้นที่กลายเป็นทะเลน้ำท่วมในเวลาอันรวดเร็ว มาดูรายละเอียดจากข้อมูลที่องค์การพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ GISTDA เผยออกมาให้เราเข้าใจกันอย่างชัดเจนและละเอียดขึ้น โดยเฉพาะใน สาม จังหวัดที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม พื้นที่เหล่านี้ไม่ใช่แค่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคลองสาขาต่างๆที่อาจกลายเป็นจุดอ่อนเมื่อระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนอกจากนี้พื้นที่นอกแนวคันกั้นน้ำหรือที่เรียกกันว่าแนวฟันหลอ ก็เป็นอีกจุดที่เสี่ยงต่อการถูกน้ำท่วมเข้าไปโดยตรง เพราะคันกั้นเหล่านี้ไม่ได้ปกป้องทุกพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์เสมอไปตัวอย่างเช่น หากคุณอาศัยอยู่ใกล้คลองบางแห่งในกรุงเทพคุณอาจสังเกตเห็นว่าปัญหาน้ำท่วมมักเกิดขึ้นบ่อยครั้งในฤดูฝน เพราะแนวคันกั้นอาจไม่แข็งแรงพอที่จะต้านทานแรงดันของน้ำที่ไหลทะลักมาจากแม่น้ำหลัก การเพิ่มปริมาณการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยานั้นส่งผลโดยตรงต่อระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นและมีโอกาสเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่รอบข้างได้ง่ายขึ้นลองนึกภาพดูสิว่าถ้าน้ำในแม่น้ำขึ้นสูงเกินคันกั้นก็เหมือนกับถังน้ำที่เต็มล้นจนน้ำไหลทะลักออกมาไม่เพียงแต่การระบายน้ำเท่านั้นแต่ปัจจัยอย่างน้ำทะเลหนุนสูงยังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยเฉพาะในช่วงที่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ตามฤดูกาลหรือสภาพอากาศทำให้การระบายน้ำออกสู่ทะเลทำได้ยากขึ้นและส่งผลกระทบโดยตรงต่อพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตปริมณฑลและกรุงเทพมหานคร แต่ที่นี่คือจุดที่เริ่มมีเสียงวิวาทะการจัดการน้ำจากเขื่อนเช่นนี้ก่อให้เกิดคำถามว่า เราจริงๆแล้วควบคุมธรรมชาติได้มากน้อยแค่ไหน ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ หากการตัดสินใจระบายน้ำนำไปสู่ความเสียหายใหญ่หลวง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ แผนที่จาก GISTDA จัดจำแนกพื้นที่เสี่ยงด้วยสีส้มที่บอกไว้ว่า ถ้าฉันทระบายน้ำต่อเนื่องที่อัตรา สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จะทำให้เกิดน้ำท่วมในบริเวณโดยรอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และถ้าเพิ่มเป็น สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะมีพื้นที่เพิ่มเติมที่ถูกระบุด้วยสีแดง ซึ่งหมายถึงระดับความเสี่ยงที่สูงขึ้น มาดูรายละเอียดในแต่ละจังหวัดเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเรียนรู้เรื่องนี้ หนึ่ง จังหวัดปทุมธานี พื้นที่เสี่ยงส่วนใหญ่กระจายอยู่ตามสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่อำเภอสามโคกจนถึงอำเภอเมืองปทุมธานีลองคิดถึงฟาร์มหรือหมู่บ้านริมน้ำที่นั่น ถ้าน้ำสูงขึ้น พวกเขาอาจต้องเผชิญกับน้ำท่วมที่ไม่เพียงแค่ทำลายบ้านเรือน แต่ยังกระทบต่อการเกษตรและชีวิตประจำวัน สอง จังหวัดนนทบุรี มีจุดลุ่มหลายแห่งริมแม่น้ำ โดยเฉพาะในอำเภอปากเกร็ดและบางกรวยที่อาจถูกน้ำท่วม หากระดับน้ำสูงขึ้นอย่างฉับพลันตัวอย่างเช่นในบางกรวยที่มีตลาดน้ำดังชื่ออาจเห็นภาพน้ำขังเต็มถนนได้ถ้าไม่เตรียมตัว สาม กรุงเทพมหานคร พื้นที่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาเช่น เขตบางพลัดบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ และธนบุรียังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีคันกั้นน้ำแต่ข้อมูลแสดงว่าพื้นที่ที่เสี่ยงนั้นส่วนใหญ่อยู่นอกแนวคันกั้นแทบทั้งสิ้น เพราะบางจุดอาจถูกน้ำทะลักล้นไปได้ง่าย ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงติดตามสถานการณ์น้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาอย่างใกล้ชิด และขอให้ประชาชนในพื้นที่ริมแม่น้ำโดยเฉพาะในโซนสีแดงและสีส้มบนแผนที่ของ GISTDA เตรียมตัวขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและติดตามข่าวสารจากช่องทางการอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ GISTDA ยังใช้ข้อมูล จากดาวเทียมเพื่อเฝ้าสังเกตการณ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยให้หน่วยงานหลักวางแผนรับมือและบรรเทาปัญหาได้อย่างครอบคลุมและนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความคิดเห็นแตกต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมเช่นนี้เพียงพอหรือไม่ในการปัก ป้องกันน้ำท่วมหรือว่าเราควรปรับเปลี่ยนนโยบายการจัดการน้ำเพื่อลดความเสี่ยงในระยะยาวมากกว่านี้ คุณคิดอย่างไรบ้างความเห็นของคุณเกี่ยวกับการจัดการน้ำท่วมในพื้นที่เหล่านี้เป็นอย่างไรเห็นด้วยหรือไม่ว่าการระบายน้ำจากเขื่อนควรถูกควบคุมให้เข้มงวดขึ้นเพื่อป้องกันความเสียหายแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเริ่มการสนทนาที่น่าสนใจกันเถอะ